ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้นะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับนะไม่ใช่เช่นเคยหรอกนะ วันนี้ก็เป็นตามปกตินะครับถ้ามีเวลาว่างๆก็จะหา พระกรุณาดูลดีๆหรือที่สวยๆมาให้ท่านผู้ชมที่ชอบติดตามนะ พระกรุณาดูลนะครับวันนี้ นะ ผมก็มีโอกาสนะมีโอกาสมา หาพระกรุณาดูลมาลงให้ท่านผู้ชมที่ติดตามทางช่องหนุ่มปูนปั้น YouTube นะฮะ หรือก็ Facebook นะครับสามารถติดตามได้นะฮะ พิมพ์ที่ให้พี่น้องได้เห็นอยู่นี้หลายท่านคงจะรู้ดีกว่าผมก็แล้วกันนะ <laughs> ผมถือว่ารู้ดีกว่าผมก็แล้วกัน นะครับ พิมพ์ที่นี้พิมพ์นี้นะฮะเป็นเรียกว่าพิมพ์ปางปาฏิหาริย์พิมพ์หนานะ ซึ่งขนาดของรูปองค์เนี่ยนะ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับ ซึ่งจะมี ขนาดซึ่งผมวัดไปเมื่อกี้ว่าประมาณ 9.8 นะความกว้าง 9.8 ประมาณ 9.8 ถึง 10 นี่แหละนะ ยาวที่ 12.2 ประมาณนี้นะครับความหนาอยู่ที่ประมาณ 0.4 ถึง 0.5 นะครับ ซึ่ง ไม่รวมที่องค์บริเวณองค์พระตรงนี้องค์นี้จะหนานะตรงนี้บริเวณนี้จะหนานะซึ่งองค์พระลอยขึ้นนะครับ องค์ของปางปาฏิหาริย์นี่หลายท่านจะมีไว้นะซึ่ง ขุดพบของพระกรุณาดูลรุ่นนี้ประมาณปี 2522 หลายปี มาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นองค์นี้เป็นองค์ที่จริงนะ องค์จริงนะคงสาธุด้วยถ้าเป็นองค์จริงนะ ก็บุญบารมีประมาณ 1,300 ปีเศษๆนะครับซึ่ง จะ มาดูลักษณะภายนอกภายในซึ่งทั่วๆไปนะพระกรุณาดูลที่ลักษณะนี้ที่ผมที่ชื่นชอบมากที่สุดก็คือ พระกรุณาดูลเนี่ยส่วนมากจะมีหลายๆองค์ที่จะอยู่บริเวณล้อมรอบเนี่ยนะเนี่ย เทพเทวดาสวยเทพเทวดาจะล้อมรอบด้วย วงใหญ่นะ ปางปาฏิหาริย์นะครับ นะ ซึ่งผมจะชื่นชอบมากลักษณะนี้ซึ่ง ถ้ามีอยู่หนึ่งองค์นี้ก็จะมีอยู่หลายๆองครักษ์นะซึ่งเป็นลักษณะที่ ทุกคนชอบนะปุถุชนคนทั่วไปถ้ามีหนึ่งคนก็ต้องมีบริวารล้อมรอบเช่นกันนะครับ ถ้าเป็นพระนะ ถ้าเป็นพระหรือว่าพระพุทธรูปหรือพระต้องมีบริเวณรอบๆนี้เป็นที่ชื่นชอบของผมเลยนะที่ผมชอบสะสมนะ เป็นลักษณะที่ขึ้นใจด้วยนะ นี่คือลักษณะภายหน้านะเดี๋ยวจะซูมลักษณะที่เป็นเนื้อในจริงมาปะปนดูว่านะเอาด้านหน้าดูแล้วก็จะเอากล้องอีกตัวหนึ่งซูมนะซึ่งจะเป็นการตัดต่ออีกรอบนึงนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะดูเนื้อกันไปพร้อมๆกันกับด้านหน้าก็แล้วกันนะ ด้านหน้าตรงนี้นะจะเห็นอยู่แล้วนะเสียดายนิดนึงตรงด้านหน้าของพระเนี่ย มันสึกไปนะ ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยมันก็คงจะโดน การเก็บสะสมเนาะ นะการเก็บก็คือว่าการเก็บระยะเวลาการเก็บที่จะต้องโดนกระทบกระแทกบ้างนะ เนื้อประมาณนี้นะครับ เสียดายเนาะ ลักษณะองค์พระตรงนี้นะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่คือลักษณะของกล้องที่เป็นกล้อง โทรศัพท์นะฮะก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยดูเนื้อ ตัดต่อเนื้อที่เป็นเนื้อในด้วยนะ นี่คือลักษณะที่เราเห็น ภายนอกโดย ผมก็จะเลื่อนดูนี้ นะครับ เราจะดูว่ามีอะไรอยู่ฝังอยู่ข้างในหรือเปล่า นะ ถ้าตำรับตำราที่เป็นพระกรุณาดูลที่มีอายุมากกว่า เป็นพันปีเนี่ยจะมีเรื่องของสารีริกธาตุหรือว่า เรียกว่าวัตถุธาตุที่ฝังอยู่ข้างในนะ คนที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะที่พยายามลอกเลียนแบบก็จะพยายามหาประมาณนั้นนะมาใส่เพื่อจะให้คนเขาดูผิดแต่รอบนี้จะพยายามดูนะ อันนี้มีระบุอะไรเดี๋ยวค่อยส่องดูนะ นะ คือเนื้อที่ดูกล้องจากกล้องโทรศัพท์นะ จะเลื่อนดูช้าๆนะ มันชัดได้ก็ยังไม่เห็นเนื้อที่แท้จริงข้างในต้องดูอีกนะ ประมาณนี้นะ พิมพ์ปาฏิหาริย์นะ ซึ่งผมจะไม่สาธยายในเรื่องของคุณสมบัติที่มีหรือคุณสมบัติที่ได้นะ ผมก็จะให้ส่องดูเนื้อ ด้วยกันนี่แหละ มันคืออะไรนะ ก็ส่องดูก็แล้วกันถือว่าผมส่องให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านชมก็แล้วกันนะ แต่ไม่บอกคุณลักษณะยังไงหรอก พี่น้องคงจะรู้ดีกว่าผมก็แล้วกันนะ แต่ผมก็ให้ลงให้ดู เพื่อเป็นศึกษาเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะ ถือว่า <laughs> แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันนะจะได้ มีประสบการณ์หลายๆท่านมีประสบการณ์เยอะนะเกี่ยวกับพระกรุณาดูล นะ ผมก็เป็นผู้น้อยนะ เพิ่งเข้าดูก็ดูได้นะ ไปเรื่อยๆนะ ส่องดูเนื้อก่อนด้านนอกนะ คือรักษาภายนอกที่เห็นนะ ด้านหน้านะเสียดายตรงนี้เนาะ สึกไปนิดนึง นะ สึกไปนะ บนหน้าสึกไปนิดนึง สึกไปเยอะเลยนะ บริเวณนี้ก็สึกบริเวณแขนสึก บริเวณหน้าสึกนะน่าจะโดน กระแทกหรือว่าโดนเคลื่อนย้ายที่ไม่ได้ห่อหุ้มไว้นะผมก็ไม่ได้อัดกรอบไว้นะ ไม่ได้อัดกรอบไว้นะ ได้มาก็ได้ให้ส่องดูอย่างนี้แหละ นะครับ นี่คือลักษณะของพระ พิมพ์ปางปาฏิหาริย์พิมพ์หนาขนาดประมาณ 9.8 คูณ 12.2 นะหนาประมาณ 0.5 นะ ความหนาด้านข้างมัน ด้านข้าง คือความหนาที่มองจากด้านข้าง สันมานิดเดียวนะ สันเล็กนิดเดียวนะไหนล่ะ จากนี้ถึงนี่นะนิดเดียวนะ นั่นคือรูปองค์พระลอยขึ้นนะครับ นิดเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้นะ มันจะมีอะไรเหมือนหม้อไฟหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะผมส่องดูแล้วไม่เห็น ผมเคยส่องลักษณะไอ้ที่เป็นดำๆแล้วมันไม่ใช่ ว่าเป็น ควันไฟก็ไม่ใช่นะ เคยส่องดูจากรอบที่แล้วว่าควันไฟก็ไม่ใช่มันเป็นอะไรหมดนะ นี่คือลักษณะข้างหลัง เห็นไหม จะบางๆองค์นี้จะเบานะ จะมีลักษณะเบานะเบามาก เบากว่าองค์ที่แล้วที่ผมเอามาลงนะ เบานะ นะครับ เบามากนะ นี่ลักษณะเหรียญมัน ปางปาฏิหาริย์พิมพ์นะมีเทพทวยเทพเทวดาล้อมรอบ นะครับ ปาฏิหาริย์นะ ขอให้ปาฏิหาริย์จริงๆเถอะเนาะ <laughs> ให้สมดังหวังปรารถนาคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะ ด้วยบุญบารมีนะเขาเรียกว่าบุญบารมีด้วยปาฏิหาริย์นะ สิ่งที่ไม่คาดคิดขอให้ได้นะ ขอให้เกิดขอให้ได้นะ ก็ลักษณะภายนอกก็ประมาณนี้แหละคือ ปางปาฏิหาริย์นะครับซึ่งหลายท่านอาจจะเป็นผู้ที่รู้ดีแต่ผมเป็นผู้ที่เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูในลักษณะของผ่านทาง YouTube จะได้ดูลักษณะ ภายนอกภายในที่จะเป็นคล้ายๆกันนะหลายท่านอาจจะคอมเมนต์หรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกันได้ทาง YouTube ผ่านช่อง YouTube ทางความคิดเห็น นะครับ ซึ่งหลายท่านที่ มีนะอาจจะไม่ได้ลงทาง YouTube นะ จะ มีไว้แล้วเก็บไว้นะเก็บไว้ดูคนเดียวไม่สนุกครับ <laughs> เก็บไว้ชมร่วมกันนะดูความสวยงามร่วมกันไม่ว่าจะเป็นลักษณะภายนอกที่เป็นเนื้อในนะ เราต้อง ดูร่วมกันนะ ลักษณะภายนอกคือลักษณะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทำลักษณะที่เป็น เนื้อในวิ่งอยู่ข้างล่างให้ท่านผู้ชมได้ส่องดูร่วมกันกับคลิปนี้นะแต่ร่วมไปด้วยทั้งนอกทั้งในนะจะเห็นร่วมกันนะนี่คือลักษณะภายนอกที่เห็นนะครับ นะ หลายท่านอาจจะเข้ามาดูเป็น หลายร้อยหลายพันอยู่นะครับทิ้งไว้หลายปีก็จะดูเป็นพันอยู่ ใหม่ๆก็อาจจะ10 20เป็นร้อยนะ คิดว่าน่าจะเป็น พระถึงหลักพันปีไหมพี่น้อง นะ ถ้ามันเบาๆผมมีความเชื่ออยู่อย่างนึงคือ อายุการ ขององค์พระนี่จะถึงพันปีนะถ้ามันเบานะ แล้วก็ลักษณะที่เห็นอีกอันหนึ่งที่เห็นนี่เห็นไหม พอส่องดู กล้อง จะเป็นยังไงไม่รู้นะฮะ นี่มันรอยแตะนี่ มันเป็นได้นี่เดี๋ยวจะส่องดูบริเวณขาวๆนี่นะจะดูเนื้อมัน ส่องไปด้วยนะครับ น่าขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามทางบ้านก็แล้วกันนะ อันนี้องค์นี้ว่าจะลงให้ตั้งนานแล้วแหละนะแต่ว่าวันเวลาไม่อำนวยนะ ไม่อำนวยนะ วันนี้ก็ถือว่าว่างว่างมาก <laughs> ได้ดูด้วยความด้วยกัน นะครับ ผมมีความเชื่อว่า นะ มีความเชื่อองค์นี้ หลักพันปีเป็นองค์แท้นะ ที่ผมเคยลงจะมีองค์ลักษณะบางๆอยู่ แล้วก็ผมจะจับดูเนี่ยน้ำหนักมันจะเบาๆถึงจะเป็นองค์ใหญ่ก็จริงแต่มีความเบาต่างกันนะ จะมีความเบาที่ต่างกัน ถึงจะเป็นดินเผาก็หนักกับเบามีความเบา นะครับ นะ จับขึ้นมันก็รู้ว่า น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะ ทีนี้เราก็จะดู เนื้อในนะ ผมคงจะไม่บอกว่าอายุ100 ปีนะผมจะบอกว่าอายุเป็นหลักพันปีนะ พันปีก็ หลักพันปีนี่ก็ไม่รู้อายุอานามพันปีจริง จริงอยู่แล้วนะคิดว่าผมว่าองค์นี้น่าจะจริงที่พันปีนะ ครับ ท่านผู้ชมคอมเมนต์ได้นะ ว่าจะพันหรือ100 ปีหรือ50 ปีนะ <laughs> ชัดขึ้นนะ คลิกคลิกคลิกก็ชัดขึ้นนะผมก็คลิกมาคลิกโทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมดูร่วมกันเอง นะครับเอาละ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมดูร่วมแชร์ความคิดเห็นนะ เรียนรู้ร่วมกันก็แล้วกันนะถือว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ พระ พิมพ์ ปางปาฏิหาริย์กรุณาดูนนะปี ที่เขาค้นพบหรือขุดพบนี่ประมาณปี 2522 นะ ซึ่งขนาดนี้คือขนาดที่ 9.8 ถึง 10 นะ คูณ 12.2 นะประมาณนี้นะครับ กว้างคูณยาวใกล้เคียงกันนะ เป็นพิมพ์หนานะครับพี่น้อง โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยว จะเอา ลักษณะที่เป็นภายในให้ดูนะครับ มาติดตามนะทางช่อง YouTube ก็แล้วกันว่าจะหา พระที่เป็นกรุนาดูหรือพระอย่างอื่นมาที่ให้ท่านผู้ชมติดตามดูได้ ชื่นชอบที่ชื่นชอบ หรือไม่ชื่นชอบได้ดูร่วมกัน ร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่า เรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันก็แล้วกันนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ติดตามได้คลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ